มาอีกแล้วพี่น้องนู่นเสื้อเหลือง เก็บเอาเก็บเอา จัดไปยาวไปจ้าเข้าป่ายาวไปนะจ๊ะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยว่างนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าป่าของเจ๊พาเพลิน นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็เก็บ เอาไว้กินเองนะคะทุกท่านเนาะ เพราะว่า <laughs> จะให้ดูอะไรนี่ เยอะมากเลย อยากให้ดูครับทุกท่านครับ เปีย หลายหลายไหม เงืดหลาย หลายโพดโพ เยอะเกินไปเนี่ย เต็มเลยนู่น ป่านี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะเพราะว่า เขาจะให้เราแบบ มีแต่ลูกโตๆ อยากจะให้ทุกท่านดูมากเลย นะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นแต่สะอ้อนหลายเนาะบ้านเฮาคือบ่มีจังสีเนาะ งึดหลาย โอ้ เยอะจริงๆ โอ้ยเนาะ ยอมเดียวนะคะตรงนี้น่าจะ น่าจะได้ทั้งออเดอร์แล้วก็เอาเก็บไว้กินเนาะ เพีย เข้าป่าแล้วค่ะตรงนู้นเริ่มเก็บแล้วจ้าเดี๋ยวเจ๊พาเพลินสิเก็บแน่จ้า นี่ เก็บไว้กินเองโอ้ยังไม่ได้ชิมเลยนะจ๊ะทุกท่านจ๋า <laughs> อันนี้จะค่อยๆเก็บนะจ๊ะ ถ้าเราเก็บเร็วเกินอ่ะมันจะเละทุกท่านนู่นเละเลยเห็นไหม ชิมก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยหวานแท้ หวานโพดโพ ค่อยๆเก็บเอา ถ้าเราสาวเร็วนะ มันก็จะ เละค่ะทุกท่าน เพียเบิ่งแน่นี่ งึดหลาย จิบเก็บทีละกิ่งขึ้นมาเนาะเพราะว่าเราไม่รีบนะวันนี้ ถ้าวันไหนรีบนะ เราก็ <laughs> วิ่งแบบเร็วมากจ้ะ โอ้ถ้ามันเยอะแบบนี้มันก็เก็บสนุกอะเก็บสบาย รูดแป๊บเดียวก็ได้ เนาะ เพีย มีแต่ลูกใหญ่ๆ
เป็นเรื่องหมดนะ
ใช่ตรงนี้เยอะมากเลย เก็บเอาไว้กินเองด้วยเนาะ ปีนี้สมาชิกของเราเยอะขึ้นเราต้องเก็บไว้ <laughs> เก็บเอาไปแช่แข็งเอาไว้กินเยอะหน่อยจ้ะ กว่าจะได้เก็บอีกรอบนึงก็รอเป็นปี เยอะมากจ้ะ เนาะ
มาเรียบอย่ามองสิ
ไม่ ยังไม่ทาเดี๋ยวค่อยทา
ตักมือ
มันก็วีวอวีวอ <laughs> ยุง ยุงมันจะมาหามเจ้แล้วทุกท่านจ้า เข้าในป่าเราก็ต้องระวังเรื่อง แมลงที่มันกัดอ่ะมันอาจ แบกมาเลเรียมาก็ได้อะไรเงี้ยก็ต้องแบบ ดูแลตัวเอง ควรอาบน้ำให้เร็วที่สุด ล้างตัวเองเช็ค เช็คตัวเองด้วยเนาะ วันนี้เก็บไม่ค่อยรีบนะจ๊ะก็เลยแบบเน้นๆนิดนึง ถ้ามันมีอยู่ที่บ้านเราเนาะคงมันเนาะ ผลไม้ป่าเด้อทุกคนเด้อ โอ้ยเจ้าสิมาตอมค่อยเฮ็ดหยัง ค่อยคืออาบน้ำอยู่ จมแล้วค่อย <laughs> จมให้ยุง จมให้ยุง เนี่ย โอ๊ยแม่หลายขนาดเลยวะ ฮะ โอ้ยเยอะจริง ตรงนี้เยอะ ตอนที่เราไปเก็บตอนแรกมันไม่ค่อยเยอะหนอ ตรงนี้เยอะอยู่ แต่มันไม่เยอะทุกปีหรอกจ้ะทุกท่านมันจะสลับกัน มันคือพวกเขาอะ โอ้ต้นนี่ไหม คักลาย เยอะจริงๆ ใหญ่ด้วยเนาะลูกตรงนี้เนาะ อยู่แต่ตรงนี้แหละค่ะ ทั้งออเดอร์ทั้งเก็บไว้กินเองก็ได้แล้วล่ะตรงเนี้ย ไม่ต้องไปเดินไกล ว้าติโท งืดลายไหม เศร้าเอาเศร้าเอาโหลดแล้วเพีย เว้ยยุ่งไหม ยุ่งเงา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 อยู่ อู้แม่ เก็บไม่ทันน่ะมันสุกเร็วเกิน มันสุกเร็วเพราะว่ามันร้อนน่ะ เก็บไม่ทัน เนาะ เก็บบ่ทันอีหลีค่ะ ร้อนเร็ว แล้วป่าบลูเบอร์รี่เขาเยอะด้วยนะ ตรงไหนก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ตรงไหนมีต้นบลูเบอร์รี่ตรงนั้นก็มีขึ้นแหละค่ะ เว้นแต่ว่ามันจะขึ้นเยอะขึ้นน้อยแค่นั้นแหละเนาะ เด็กรุมเกิน ซาวเข้าไป วันนี้รู้สึกฝนจะตกด้วยนะ เพราะฉะนั้นควรรีบค่ะ <laughs> เมื่อกี้บอกไม่ค่อยรีบนะ แต่ดูแล้วเหมือนฝนจะตกตอนนี้รีบแล้วจ้ะทุกท่านจ้ะ <laughs> โอ้เนาะ สงสัยต้องเอา ยากันยุงมาฉีดใส่ตัวเองนิดหนึ่ง เนี่ยนะ เยอะจริงๆนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ ฮะ ใหญ่มากตรงนี้เต็มกิโลเร็ว ซาวเอาซาวเอาไหมมันขนาดเลย
ถ้ามันมีแบบนี้ทั้งป่ามันก็ดีสิเนาะมันมีแค่แต่หย่อม
ปีที่แล้วมันแบบนี้เนาะปีที่แล้วมันเยอะแบบนี้เลยอะ่ะ
ปีนี้
เก็บมันแต่ปีนี้มันกระย้อมกระแย้มทุกป่าก็ได้ มีป่าเนี้ยเจ๊เห็นมันมีเยอะอยู่ตรงเนี้ย แค่นี้แหละค่ะ แค่จุดนี้นะ จุดนี้ข่อยก็สิเก็บให้เบิร์ดละค่ะ ไม่ได้เหลือไว้ดอกค่ะ เก็บให้เบิร์ดเลยแหละมันสุกแล้ว ถ้าไม่เก็บตอนนี้มันก็เละหน่อ อ้าวมันสุกเร็วอ่ะ คนสวีเดนก็ไม่เก็บนะทุกท่านนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง semes semester เหมือนกับอะไรนะ holiday เนาะ เขาก็ไป holiday แต่เรามา holiday ในป่า ถือว่าพักผ่อนไปในตัวแล้วก็ เก็บบลูเบอร์รี่ไปในตัวเนาะ เคยก็ว่าไปสั่นละ เก็บอีหลีโลดละใคร เว้ย ยุ่งไหม เนี่ย งามขนาด
คลานค่ะคลาน วันนี้
คลานเก็บเงิน
วันนี้ไม่รีบค่ะ
คลานเก็บเงินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ทำงานในวัง
ทำงานในวัง <laughs> ต้องคลืบต้องคลาน
ต้องคุกเข่าค่ะ
ในวังดงนะคะในวังดง
เขา
คนเราก็ต้องแบบหาคำที่แบบว่ามาช่วย ทำให้ตัวเองมีความสุขเนาะอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือน ใช้คำให้เราแบบ ทำให้มันดีต่อใจอะเนาะ อย่าไปซ้ำเติมตัวเองเออ อะไรที่แบบว่ามันไม่ค่อยได้ที่ว่าใช้แล้วก็มันไม่ค่อยดี ทั้งเราแล้วก็ทั้งคนอื่นก็ไม่ต้องไปใช้มันเยอะหรอกค่ะทุกท่าน เนาะ เออเอาค่อยอยู่ไสนี่ค่อยอยู่หลังไม้ติ คือบ่เห็นข่อยหึ ค่อยเก็บอยู่นี่ล่ะข้างๆค่อยๆเก็บไปเนาะทำไมต้นมันเตี้ยจังเลยฮือบางต้นนี่ก็ได้
มี มีมีหย่อมเดียวก็นั่งจุ่มหัวกันอยู่
เสียดาย เสียดายเนาะ
ที่อื่นไม่มีไงมีอยู่ตรงนี้อยู่
ตรงนี้เผอิญเดินมาเจอจ้ะทุกท่านก็เลยแบบ นั่งงมกันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงกันโละตรงนี้แหละค่ะกันโละนะกันโละก็แปลว่า ยุ่มซุ่มนี่ยุ่มนี่บอกโอ้ยกันโละฉัน
มี มีมีหนึ่งหย่อม
หนึ่งหย่อมใช่กันโละคือหนึ่งหย่อม
มีอยู่หนึ่งหย่อม
<laughs> ภาษาเขมรเด้อ
หย่อมอื่นไม่มีให้เก็บไงมันไม่มีมันมีแค่หย่อมนี้เลย
ก็ยังว่าเนาะเรามาจาก สุรินทร์เนาะ ก็หลายท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษา สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์นะจ๊ะสุรินทร์สุรินทร์เสาะกราว หมู่บ้านแห่งผ้าไหมเอ้ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เก็บมือน้ำ เก็บมือมันนึกคือสิงามเนาะ แต่ว่ามันไม่ทันขายเด้พี่น้อง เออแต่ว่า เดี๋ยวคนนั้นเขาก็ไม่ลูกค้าไม่ค่อยรีบนะจ๊ะทุกท่านจ้ะเขาแบบ ไม่ต้องรีบนะ พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเขาเดี๋ยวเขามาเอาโอ้ยลูกค้าข่อยนี่ก็ดีแท้ฮึ อ่าคือดีแท้เพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบดีๆสวยๆให้เขานะจ๊ะ สวยปันไดเนาะ สวยปันซ้ำนี่แหละค่ะมันสุกหลายโพด ทำไมตรงนี้มันสุกเยอะจังฮึ
โอ้ยมันร้อน
มันสุกเกิน
ร้อนสองสามวันอ่ะ อย่างร้อนเลยอะเมื่อวาน
สุกเกินอ่ะยิ่งร้อนยิ่งสุกเร็วเด้อ บ่หมักเลย อยากได้แบบแข็งๆเหมือนเหมือนนะเราเก็บที่คลิปที่แล้วอ่ะ เนาะอันนั้นนะแข็งๆดีอ่ะ มักของแข็งๆไหม <laughs> แข็ง หมายถึงบลูเบอร์รี่เด้อ เพี่ย อุ้ยเงืดหลาย ไงโพดโพกินสะก่อน อ๋อ ครับ บักได้นึงนั่น พาไปซองก่อนค่อยอดไม่ได้ละค่อยอยากเห็น เห็นไกลๆด้วยจ้ะ นู่ เยอะจริง อุ้ยแม่ งึดหลาย คักอีหลี เยอะเกินนั่นอุ้ยปาดจิโท คักหลายนั่น อันนั้นก็ถัง ถังพอเต็มแล้วเราก็จะเอาออกไปเทเนาะ นี่ ขยันจริงๆเนี่ย เขาชอบกินด้วยแหละเนาะมันกินแล้วมันก็ระบายท้องดีเนาะ มันทำให้อ่าการ เอ่อทำงานระบบขับถ่ายของเรามันดีขึ้นเนาะ นี่ดีลีเดอร์นี่อุ้ย ซ้อนหลายไหม อุ้ย ตกลงพูดภาษาอะไรของเจ้ก็ไม่รู้เด้อ อืม งึดคักหลายเนาะ โอ้ยตรงนี้นะ ป๊อด ถ้ามันเป็นแบบนี้เยอะๆนะทุกท่านนะโอ้โห ไม่ได้พูดอะไรมากกว่าโอ้โหเลยนะจ๊ะ พูดคำว่าซาวอย่างเดียวสราวอย่างเดียวเลยจ้านี่ ดูวิธีเขาเก็บ เขาก็จะยุ้มเอายุ้มเอานะจ๊ะ
วันนี้เก็บ วันนี้เก็บค่อยๆเก็บ
ค่อยๆเก็บไม่ค่อยรีบเนาะ ทุกท่านเจ๊แนะนำเอ่อถ้าว่าใครเข้าป่าเนาะ เอ่อเอาเป็นป่าสวีเดนแล้วกันเนาะยุงก็เยอะแมงก็เยอะเนาะ เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ทายาหม่องเขียวบ้านเราอะเออมันช่วยได้นะมันเพราะว่ามันเหม็นแรงอะกลิ่นมันแรงแรงนะจ๊ะ นะดูวิธีซาวนะจ๊ะให้ดู เดี๋ยวนี้หล่อนค่อยแบบคุ้นเคยเข้ากล้องแล้วนะจ๊ะทุกท่านเย่ดีใจ เลิกเขินนิดหน่อยนะเลิกเขินนิดหน่อย เอาไหนซาวแบบเน้นๆให้ดูหน่อยตรงนี้นะจ๊ะนี่ เน้นๆให้ดูหน่อยไหนดูเน้นยังไงอุ้ยเนาะ
อืม ไม่วันนี้ค่อยๆเก็บไม่
ค่อยๆเก็บเนาะอุ้ยเนาะโอ้ยมันใหญ่ปวดโป้ไหมงึดหลาย ไหนซาวแบบให้เซาะกราวให้ดูหน่อยโอ้ยเนาะเนาะ หากินตามป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ซื่อๆหลังเลิกงานก็มาเก็บเอาเด้อ
นี่เราไม่รีบเราพักร้อน
ใช่เราจะกินหรือเราจะเก็บไว้กินหรือว่าถ้ามีออเดอร์ก็ทำไปจ้ะ เก็บให้เพื่อนๆออเดอร์ไม่ต้องรับไกลหรอกค่ะทุกท่านเนาะ เพื่อนพ้องของเรานี่แหละจ้ะ ใช่เนาะ เวลาเราไปส่งลูกค้าเราก็ต้องบอกลูกค้าด้วยเนาะฉันหวังว่าคุณจะพอใจในการเก็บของเราเนาะ เพราะว่าเราใช้เครื่องมือเก็บ มันจะไม่ได้แบบเป็นลูกสดๆใหม่ๆเหมือนเก็บมืออย่างเช่นแบบนี้เนาะ เหมือนเราเก็บแบบเก็บมืออย่างเงี้ย เนี่ยมันดูสวยรวงมันก็จะออกมาใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่เครื่องนะ ใส่แบบเครื่องมือเก็บอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีเละบ้างอะไรบ้างเนาะก็ต้องทำใจแล้วก็ ราคามันก็ จะอยู่ในจำนวนที่ว่าเราตีขึ้นมา ค่าแรงเราไม่ไม่ไม่ได้เอาเยอะหรอกค่ะแต่ว่า เราแอบแบบน้ำมันบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็เอาแหละพูดไปเนาะ ก็ยังได้เยอะกว่า หลายๆท่านเขาสั่งไปหลายๆสิบกิโลอย่างเงี้ยเขาเอาไปทำเอ่อเขาเอาไปทำแยมเนาะ เอาไปทำแยมเก็บเอาไว้ค่ะ อืมค่อยๆเก็บไปในตัวนี้เยอะมากเลยน้องต้องเก็บอะไรนะไม้ออกไปก่อนเราถึงจะเก็บฟิน
แต่ว่า มันมีแบบหย่อมๆ
ใช่
กิ่งไม้ทับก็ค่อยๆเอากิ่งไม้ออก
ใช่ค่อยๆเอากิ่งไม้ออกไป
ถ้าถ้าปีที่แล้วตรงไหนมีกิ่งไม้หล่นทับ ไม่เอาเลยนะไปแต่นี้ปีนี้
อืมใช่ไหม ปีนี้มันน้อยอ่ะ
ปีนี้มีกิ่งไม้ก็โอ้พยายามเหลือเกิน
ก็ต้องรุกเข้าเนาะ เพราะว่ามันมีน้อยเพิ่งมาเห็นตรงนี้ค่ะมีอยู่หย่อมเดียวตรงนี้ค่ะ ก็เก็บเย็นนี้ก็หมดแล้วค่ะตรงนี้แล้วเราก็ไม่รู้ยังยังไม่รู้ว่าจะไปไหนกันต่อเลยค่ะนี่ตอนนี้ แต่ถ้าเราว่างเราก็จะมาเก็บแหละค่ะถ้าไม่ว่างก็ไม่เก็บหรอกค่ะทุกท่านเนาะ เราก็ทำทรงทำสวนไปอยู่บ้านไปเนาะ อืม
ถ้าอากาศดีจะพาลูกไปว่ายน้ำอยู่
ใช่
แต่ฝนมันจะตกไง ไม่เอา
อ่า นี่ไง เก็บไปอ่ะยาวไปจ้ะ ส่วนเจ้ก็ยืนให้กำลังใจเนาะ แต่เจ้ก็ตักแล้วแหละค่ะตักแล้วแหละ อยากให้ทุกท่านเห็นเนาะเห็นแบบการสราวของเราเนาะสราวคือการตักของเราเอง <laughs> สราวภาษาเขมร เขมรกรอมของเจ้เองจ้ะ วันนี้เขาค่อยๆเก็บเนาะคลาน คือ เสด็จพี่ของท่านอยู่ไหนหรือ <laughs> คลาน คลานเนาะเจ๊คลานไม่ได้แล้วล่ะทุกท่านจ๋าหัวเข่าเสื่อม <laughs> เฮ้ยเงืดหลายข่อยก็ถาเก็บเอ่อ เอ่อเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดคือบ่มีขึ้นจักอันฮือ <laughs> ยังไม่เคยเห็นเห็ดเลยตอนนี้เนาะ เอานี่เอาอันนี้ไปเทรวมจะได้จะได้แบบเต็มอ่าเต็มอันหนึ่งอะ
นั่น ไหนบอกว่าครึ่งคุแล้ว
ครึ่งแล้วไง
อ๋อ
อืมใช่เต็มพอดีไง
นี่ครึ่ง <laughs> อุ้ย
<laughs> อยากให้เต็มเร็วๆอะค่ะก็เลยเทรวมกันเนาะ
คิด มันมันเดี๋ยวจับโน้ตออกกัน
เอาเหรอ
โน้ตบง
โอ้หนอนบงเฮ้ยผู้ใดยานหนอนเด้อ มีหนอนอยู่เด้นี่เฮ้ย เงืดหลายเต็มถังแล้วจ้าสำเร็จแล้วสามกิโลเนาะ สามกิโลเรียบร้อยจ้า อุ้ยนั่น
สวยอะ
สวย ใช่ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปร่อนเขาเนาะ ร่อนไม่เป็นไรค่ะเราไปร่อนที่บ้านก็ได้หนีฝนนะคะตอนนี้เก็บอย่างเดียวจ้า
มีเวลาเยอะ
เยอะมากเลยตรงนี้ใหญ่ด้วย ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่เกิน
สวยสวย
ใหญ่เกินเหตุ สราวค่ะพี่น้องโอ้โห โหใหญ่จริงๆอ่ะ โอ้ดูสิ ดู โอ้ดูดิ โอ้ยเนาะใหญ่จริงๆเนาะ
อืม
รุดหลายอ่ะ
สวย มันก็ไม่เชิงแบบใหญ่ว่าใหญ่เหมือนที่เขาปลูกขายแล้วนะแต่มันก็
ไม่อันนี้มันบลูเบอร์รี่ป่า
อืมถ้ามันได้ขนาดนี้ก็
ใช่ถ้าใครรู้จักบลูเบอร์รี่ป่ามันก็เล็กประมาณนี้ค่ะมันไม่ได้ใหญ่โต
ถือว่าใหญ่
แต่ถ้าอยู่ในสวนมันคนละเรื่องค่ะทุกท่านเพราะว่าเขาก็
มันเป็นพันธุ์ของมัน
นั่นก็เป็นแบบพันธุ์อเมริกาป่ะ มันแล้วแต่พันธุ์นะคะ แต่อันนี้ป่าสวีเดนเนาะก็ต้องเป็นของสวีเดนอะเนาะ เขาเรียก äkta sven โอ้ยทำไมไม้เยอะขนาดนี้ ไม้เยอะมันก็จะ ตักไม่ค่อยสะดวกนะจ๊ะพี่น้องจ๋ะต้องเอาออกก่อน
เรา
เราถือว่าเรามาทำความสะอาดป่าไปในตัวเนาะ
โอ้ดูดิ
อืมเนาะ
ดูดินะ
เยอะมากเลยอะ
ดำเมี่ยมเลย
ตรงนี้เยอะมากเลยอะ
อืม
ก็เลยขอบคุณป่าสวีเดนนะจ๊ะ ที่ให้ความสุขกับเรานะจ๊ะ ตอนนี้ น้องสาวเจ๊เขา เออหยุดพักร้อนนะจ๊ะ กว่าเขาจะได้หยุดพักร้อนก็โอ้โห นานเหมือนกันเพราะว่าปกติหล่อนก็จะทำงานเป็นอ่าเขาเรียกอะไรที่นี่เรียกว่าวิคโคเรียเนาะ เป็น
พาร์ทไทม์อะ
เอ่อพาร์ทไทม์เนาะ แล้วหล่อนก็จะไม่เอาอ่า วันพักร้อนออกค่ะหล่อนจะเอาเงินค่ะ เนาะกฎที่นี่มันก็มีอะค่ะก็ต้องทำตามกฎเขาแหละค่ะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นพนักงานประจำแล้วอะเขาก็จะไม่ให้เรา save เกินกี่วันนะบริษัทของตัวเองอะ
อาทิตย์หนึ่ง
เขาไม่ให้เกินไม่เขาไม่ให้
ให้
save เกินเท่าไหร่กี่วัน
เจ็ดวัน
เฮ้ยทำไมน้อยจัง
เขาให้เก็บแค่เจ็ดวัน
ให้เก็บแค่เจ็ดวันน่ะ
อืมเก็บเก็บเป็นของอ่ะปีหน้านะ
ทำไมเก็บน้อยจังอะไปถามเขาใหม่สิฟังผิดเปล่า
อืม อืม เอา ถามเขาแล้ว
อาทิตย์เดียวนะ
เออ
เขาต้องให้เราเก็บได้สิบสี่วันสิ
เอ๊ะหัวหน้าเขายังไงนั่นเลยหัวหน้าเขายังบอกเลยว่าให้เอา
แล้วไปถามหัวหน้าใหม่สิ หัวหน้าเข้าใจอะไรผิดเปล่า
หัวหน้า อืม
ถามว่าแนะนำน้องให้ไปถามหัวหน้าใหม่ทุกท่านเพราะว่าเจ้ไม่ค่อยมั่นใจ
คอมมูน คอมคอมมูน คนละคอมมูนเนาะ
ไม่ใช่เราคิดว่าเราอยู่ เราอยู่ต่างประเทศไงเราก็ต้อง save แบบเผื่อกลับเมืองไทยได้หลายเดือนนะคะ
อืม
แต่นั่นแหละค่ะที่เขากลัว คือกลัวเราลาลาเยอะแล้วเขาหาคนแทนงานไม่ได้อะค่ะ เยอะมากค่ะพี่น้องจ๋าดู ท่านผู้ชมกรุณาชมนะจะดู
ถ้าได้ขนาดนี้นะ
นี่คือขุมทรัพย์ชัดๆนะจ๊ะนี่
ถ้ามัน เราไม่ได้รีบบางคนก็จะ
นี่
วันนี้ไม่รีบค่ะ
วันนี้ไม่รีบค่ะแต่เมื่อกี้ฝนตกลงมาเมื่อกี้รีบเลยค่ะเมื่อกี้ตอนนี้หยุดแล้วค่ะไม่รีบแล้วค่ะ
ดูพยากรณ์อากาศ
<laughs> ใช่เดี๋ยวรีบเดี๋ยวไม่รีบเนาะ เป็นบางช่วงอะค่ะนี่ดูโหดู ดำ
<laughs> ของมีน้อย
อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสมากเลยเนาะแบบมันเนาะ
มีน้อย
ถ้าใครมีเวลาแบบว่ามา ประมาณนี้เนาะทุกท่านเนาะมาเที่ยวแล้วก็แวะเก็บเก็บดูอะแบบเขาเรียกอะไรนะ สัมผัสชีวิตเข้าป่าสวีเดนนะคะก็ ส่วนตัวเจ้ก็ ชอบอยู่แล้วเนาะเราชอบเข้าป่าเนาะ ส่วนลูกสาวของหลานเจ้เนี่ยลูกสาวของเนี่ยน้องสาวเจ้เนี่ย เขาชอบเข้า อะไรนะปีนเนาะปีนเขาภูเขาหินน่ะ
อืม อืม
ซึ่งเราเราเริ่มชราแล้วอะทุกท่านจ้าเราปีนไม่ค่อยไหวแล้วจ้ะ ก็เลยแบบ กลับบ้านเถอะ <laughs> อืมแต่ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะ
อืม
ก็ค่อยๆแหละเนาะอย่างว่าเลยเนาะเรา
เริ่มจูน
เราไม่ได้เลี้ยงเขาอะ
อันนี้เริ่มจูนกันแล้ว
เริ่มแบบค่อยๆจูนกันแต่ก็ไม่ทุกอย่างนะ
อืม
แต่พอเดี๋ยวพอเขาแบบเขาชินกับตัวเองแล้วเขาก็ เออจะโชว์ สิ่งที่เขาเคยเป็นเนี้ยจะรับได้ป่ะไม่รู้นั่น <laughs> เด็กกันเนาะยังไงเขาก็ยังมีความซุกซนของเขาแหละเว้นแต่ว่าเขาจะให้เราดูตอนไหนแค่นั้นเองเนาะ โอ้นั่นน่ะโอ้ใหญ่จริงๆอะ โอ้ยเนาะเก็บแป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวได้หกกิโลค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตเนาะ ของ เจ๊พาเพลินกับน้องสาวครอบครัวเจ๊พาเพลินนะจ๊ะที่สวีเดนเนาะ
ไหน
เนี่ยเนาะ ช่วงนี้เนาะโควิดระบาดเนาะทุกท่านเนาะก็ เดือดร้อนไปทั่วเลยค่ะ
แม่เราเนาะโทรไปเขาก็บอกว่าแถวบ้านก็มีคนติดกันเนาะ
เนาะ ใช่แถวบ้านแถวสุรินทร์ก็มีนะจ๊ะแต่คิดว่าข่าวน่าจะลงเนาะอันนั้นให้เป็นหน้าที่ข่าวเขาเนาะ แต่ว่าแม่ก็เตือนไปได้ยินข่าวว่าเจ๊จะกลับบอกว่าอย่าเพิ่งกลับเลยอะไรเงี้ยเออเจ๊เพิ่งคุยกับเขาไปเขาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับ แต่ก็ขอบคุณออนไลน์เนาะที่แบบ เราสามารถคุยกันผ่านออนไลน์ได้เนาะอะไรเงี้ย คลานอะทุกท่านคลาน <laughs> ขอคารวะ เอ่อบลูเบอรี่ฮะ
ใบมันเยอะเลยนะ
เอาเลยค่ะเนาะทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทรวมกันเนาะแล้วก็ มาเจอกันคลิปต่อไปละค่ะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณที่ทุกท่านมารับชมแล้วก็ติดตาม เจ๊พาเพลินแล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดเนาะเดี๋ยวจะไปดูว่าได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เกือบเต็มแล้วนี่สอง ได้หกกิโลจริงๆแล้วก็เก็บแค่นี้พอแต่ว่ายังไม่พอหรอกค่ะ เนาะ เนี่ยเนาะก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ต้อง จากกันไปแค่เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปจ้ามาเก็บต่อจ้าไม่งั้นคลิปมันจะยาวอะจ้ะตัดต่อเอาเนาะ โอเคนะจ๊ะ โอ้ยดูป่าไม่มีใครเลยอะมีแต่ น้องสาวเจกับเจพาเพลินนะจ๊ะ นี่ดู
ป่าเขาโล่งมากเลยนะ
ป่าโล่งมากดู เนี่ย แล้วมันก็จะเป็นทางเดินนะคะทางเดินเอ่อเล่นเดินออกกำลังกายกันแถวนี้นะคะ คือเนาะ คือเงียบมาก ข้อแนะนำ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปคนเดียว <laughs> น่ากลัวไหม ถามว่าน่ากลัวไหมคะตรงนี้ไม่น่ากลัวนะสำหรับเจ้นะ
ตรงนี้ไม่น่ากลัวแต่ถ้าป่าอื่นไม่ไม่คุ้น
แต่ถ้าข้างในนู่นน่ะไม่แน่นะ เราไม่คุ้นเคยอะค่ะ เอออะไป ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกท่านจ๋าเดี๋ยวเก็บต่อนะจ๊ะ